สะพานสมมติอมรมาก เดิมเป็นสะพานที่โครงเหล็กรองรับพื้น ชักเลื่อนออกจากกันได้ ตามแบบสะพานโบราณที่ป้องกันพระนครด้วยคลองคูเมืองขั้น ต่อมาได้รับการบูรณะพร้อมกับการสร้างถนน เพื่อรองรับความเจริญของบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ห้า สะพานสมมติอมรมาก ลักษณะงดงามด้วยศิลปกรรมปูนปั้นประดับ พนักราวสะพานเป็นคอนกรีตเจาะเป็นช่อง ลูกกรงเป็นปูนปั้นลายวงกลมเกี่ยวพันกันห้าวง แต่ละช่องกั้นด้วยรูปจำลองเสาแบบไอออนิกขนาดเล็ก ปลายพนักทั้งสี่เป็นลายขดคล้ายตัวเอส ขอบพื้นสะพานด้านนอกมีลายวงกลมต่อเนื่องตลอดแนว การสร้างสะพานยุคนั้นนับว่าเฟื่องฟูด้วยวิทยาการและรูปแบบศิลปะจากตะวันตก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย